สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้แม่ Nid ได้เมนู เป็นผลไม้เด้อแต่ว่าเฮาจะมากินนั่งจ้ำกินซื่อๆมันก็บ่กันแซ่บเนาะก็เลยเอามาดัดแปลงสตรอเบอรี่กินยังไงให้อร่อย กินอะไรกินจังใดให้โลกจำเด้อ นี่ แม่ Nid ได้เมนูนี่ ใส่วิปครีมกับนมอันข้นหวานตราคาร์เนชั่นเด้อนี่เอามาเฮ็ดจังซี่เลยเฮ็ดเป็นรูปหัวใจจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นหัวใจเบี้ยวๆเนาะบ่เป็นหยัง นี่เมนูอัน เดือนแห่งความรักเราต้องกินหวานๆเด้อมากินนำแม่ Nid จ้ะ อันนี้มีอันเนยราดไอ้นมข้นหวานราด อร่อยแซ่บ แซ่บมาก เป็นหยังจั่งกินจั่งซี้แม่นบ่พี่น้องเพราะว่าหน้านี่มันบ่แม่นหน้าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ มันจะส้มมันจะบ่แซ่บแต่ว่าเฮามาเฮ็ดเพิ่มใส่ความมันของวิปครีมแล้วก็นมข้นหวาน เยี่ยมเลย จ้ะ อ๋อ แซ่บ คำสุดท้าย แซ่บพี่น้องหมดแล้ว เกลี้ยงตับภายใน 5 นาที บ่ถึง 3 นาทีซ้ำ มุมมัมมุมมัมแซ่บแฮงแซ่บเอาไปลองเฮ็ดได้เด้อพี่น้องจ๋าแซ่บหลาย แซ่บหลายแต่ว่าแม่ Nid แต่งจานบ่งามดอกตั้งใจสิเฮ็ดให้เป็นรูปหัวใจเฮ็ดงามๆแต่ว่ามันบ่มีฝีมือทางนั้นเนาะ ก็ได้มาแค่นี้ล่ะแต่ก็แซ่บรสชาติแซ่บ หน้าตาไม่สวยไม่เป็นไรแต่แซ่บเนาะพี่น้องเบิ่งแล้วมองแล้วก็ขอให้กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ้าสิได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากโควิด-19 โควิด-19 ให้ออกไปจากโลกนี้เร็วๆพี่น้องสิได้ใช้ชีวิตอย่างปกติเนาะพี่น้องจ้า แม่ Nid ไปก่อนเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า